Do it, do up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 , do it, do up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 , do it, do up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 , do it, do up, do up.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์กับรายการ Smart Chef ครับ พี่เก๋ครับ
ค่ะ
Hello how are you
ว้าว
ว้าว งงละสิ
<laughs> งงเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ไม่ต้องงงครับวันนี้นะครับมิกพาพี่เก๋มาร้านนี้เลยครับโพทาเบลโลนั่นเองจะพาพี่เก๋มาดื่มด่ำกับบรรยากาศอังกฤษอังกฤษครับผม
อืม ที่อังกฤษนี่เป็นแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยครับหลังบ้านค้นส่วนใหญ่มักจะเป็น
โอ
feel นี้เลยจริงๆ
นี่ว่าจะถ่ายรูปแล้วบอกว่านี่บ้านเราเอง
เอาได้เลยทำเลยไม่ใช่ปัญหา ครับผมเดี๋ยวไปเอาเสื้อโค้ทมาตัวหนึ่งฟอร์มได้เลยเป๊ะเลย
<laughs> นะคะ นะคะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องเสียเวลาครับ เดี๋ยวอยากพาพี่เก๋ไปชิมและไปเจอกันช่วงครัวเด็กสมบูรณ์เลยดีกว่าครับ
ค่ะ
I'm so hot for her, I'm so hot for her, I'm so hot for her, she's so cold.
ช่วงครัวเด็กสมบูรณ์
เอาละครับมาช่วงครัวเด็กสมบูรณ์นะครับและตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณนิวครับซึ่งเป็นผู้จัดการร้านโพทาเบลโลนั่นเองสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหร้านแต่งสวยน่ารักมากเลยอ่ะ
สวยเหมือนเหมือนสวนเลยอยากมีบ้านแล้วก็สวนแบบนี้บ้างนะคะค่ะ
ก็คือร้านนี้แต่เดิมคือเราทำเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์อะค่ะอ่า
อ๋อเป็น
อืม
แต่ว่า
ร้านเฟอร์นิเจอร์มาก่อนครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยคิดไปเวลาลูกค้ามาเนี่ยเราอยากให้มีขนมมีอะไรให้ลูกค้า
อ
อืม
ทานระหว่างเลือกเฟอืร์นิเจอร์เนี่ยค่ะก็เลย
ม ค่ะ
เกิดขึ้นเป็นร้านเบเกอรี่ก่อน
เบเกอรี่
อืม
ใช่ค่ะพอหลังจากเบเกอรี่ก็มีลูกค้าเอ่ออยากจะให้มีอาหารด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มทำอาหารจริงจังอะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อแล้วมาพูดถึงเมนูสาธิตของเราในวันนี้ดีกว่าครับซึ่งเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นสปาเกตตี้เห็ดค่ะผัด
สปาเกตตี้เห็ด
กับพริกไทย
อ๋อผัดกับพริกไทย
อื ม
อันนี้สำหรับอ่าผู้ที่ทานมังสวิรัตินะคะ
แม่ดูน่าทานมากต่อไปครับอันไหนดีอันนี้
ก็ ใช่นะคะดู healthy
อันนี้จะเป็นเอ่อซีฟู้ดผัดผัดกับซอสมะเขือเทศ
นะคะ
ครับผม
อ่า เป็นอีกจานที่น่าทานอันนี้ก็คือ Fish and Chips นะคะ
อันนี้ก็คือเป็นอาหารประจำที่อังกฤษเลยอะค่ะ
อืม อือฮึ โอ้โฮ
แล้วก็นี่อันนี้ก็มีสกอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกจานหนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับ
เมนูค่ะอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่พานาคอตต้า
นะคะน่าทาน
อื
ค่ะ
อ
มื
ม
ทานแล้วมันจะชื่นใจ
โอ้โฮ
สดชื่นรู้สึกเบา
ชื่นใจ
light แน่นอนเลยใช่ไหมครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
ใช่ เราเริ่มต้นที่แบบว่าของคาวก่อนนะคะ
เชิญที่อันนี้ก่อนเลยครับพี่เก๋ อ่า
มีเห็ดนิดหนึ่งโทษนะคะตัดแล้วนะคะ
ครับผม ปึ๊บ
ปึ๊บอืม
นี่ครับ
ค่ะ
I'm so hot for her, I'm so hot for
อืม
อืม
รสชาติกลมกล่อม
อร่อยมาก
ค่ะ
อืมทานได้แล้วรู้สึกว่าเบาๆดีเนาะรสชาตินุ่ม
จานถัดไปจะเป็นซีฟู้ดซอส
นะคะ
ๆซีฟู้ด
ซีฟูดนะคะ
มะเขือเทศ
คุณมิกชิมเลย
ครับ นี่ไงครับ
อืม
อืมอย่างนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะครับ
ซีฟู้ดผัดซอสมะเขือเทศ
อ๋อซีฟู้ดผัดซอสมะเขือเทศ
แหมว่าจะไม่ชิมชิมดีกว่า
ว้าว
ดูหน้าตาชิมไอ้ส่วนที่เป็น
อืม อร่อยเลย
ชิมมาหา
อร่อยมาก
นะคะคราวนี้มาถึงอันนี้
ตัว Fish and Chips
Fish and Chip นะคะ
ครับผม
ต้องยังไงคะต้องมีผักต้องอะไร
ขอบคุณมากครับผมนี่ใช้ปลาปลาคอสทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นปลาคอสค่ะคือทางร้านของเราจะมีทั้งเป็นปลาคอสแล้วก็ปลาดอลลี่อะค่ะแล้ว
อืม ครับผม
อ
อ๋อมีมีสอง
แต่ลูกค้าจะเลือก
ืม
แบบให้เลือกว่าชอบอืม
ใช่
อืม
อืม มันใช่อ่ะอ่ะพี่เก๋จะลองพานาคอตต้าไหมครับ
นะคะ โอ้โหที่สุดเลยค่ะ
เดี๋ยวผมลองสกอนดีกว่า
ขอ ขอโทษนะคะใครชอบขนมมาทานขนมนะคะใครชอบทานอาหารก็ต้องมาชิมอาหารนะคะ
ถูกต้อง
อืมนะคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตตักให้พี่เก๋แล้วกันนะผมทาให้แล้ว
รสชาติรักเลยนะคะ
อ่ะพี่เก๋ครับสกอนครับ
อืมขอโทษนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ต้องอบใหม่ๆทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะทำ
อืม
อืม
สดใหม่
อืม
ถูกต้องเอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ทางรายการ Smart Chef อยากจะแนะนำจริงๆว่าถ้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมชมรายการเราอยู่แล้วแบบเอ๊ะไปทานอาหารมาแล้วหรือว่าเอ๊ะยังไม่รู้ว่าจะไปทานอาหารที่ไหน
ใช่ ค่ะ
ที่นี่เลยครับโพเทเบลโลแนะนำ
แล้วบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยมาสองคนมาสามคนมากลุ่มมาเป็นครอบครัวนะคะ
ถูกต้อง ครับผมครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์มอบให้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เลยนี่ครับรับไปเลยครับผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงของย้อนตำนานความอร่อยค่ะ
ช่วงย้อนตำนานความอร่อย โดยก๊าซหุงต้มปตท
ย้อนตำนานความอร่อยโดยก๊าซหุงต้มปตทในวันนี้นะคะไม่ได้พาคุณผู้ชมมาพิสูจน์ตำนานความอร่อยเท่านั้นค่ะแต่จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศและวิถีชีวิตริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมลงเรือมาที่ท่าแห่งนี้นะคะท่าน้ำวังหลังค่ะและจะเดินอีกไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ตำนานความอร่อยที่ร้านซึ่งมีชื่อว่าชวนอร่อยค่ะร้านนี้แน่นอนที่สุดนะคะเป็นที่รู้จักดีสำหรับผู้คนย่านนี้ค่ะ
ก็มีพวกแกงส้มแล้วปลา
อ่าทอดมันแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลาอะไรพวกเนี้ย
อร่อย ถูก สะอาด
สะอาดดีค่ะ
สะอาดแล้วถูกหลักถูกหลักอนามัย
จากบรรยากาศริมน้ำนะคะเก๋ก็พาคุณผู้ชมมานั่งชมบรรยากาศดีๆบนชั้นลอยของร้านชวนอร่อยค่ะเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับตำนานอาหารอร่อยเกือบ สี่สิบ ปีนะคะและเจ้าของตำนานความอร่อยของเรานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะคุณมิ้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณผู้ชมคะถ้าบอกว่าชื่อชวนอร่อยอาหารก็สมชื่อจริงๆเลยนะคะอาหารทุกอย่างหน้าตาน่ารับประทานแล้วก็ชวนอร่อยนี่มีเมนูกี่เมนูคะคุณมิว
ที่ร้านมีประมาณร้อยกว่าเมนูค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นอาหารไทยเป็นอาหารจีนหรือว่าเป็นของว่างเป็นอะไร
เอ่อ ที่นี่นะคะจะเน้นไปที่อาหารไทยแล้วก็มีจีนผสมเป็นบางอย่างค่ะ
อาหารไทย บางอย่าง
อย่างเช่นผัดโหก๊วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอันนี้ปลาสำลียำมะม่วงก็เป็นรสชาติแบบไทยๆอืมแล้วก็สำหรับอันนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ เป็นปูนิ่มผัดพริกไทยดำค่ะสำหรับคนชอบรสชาติจัดจ้านนิดนึง
อันนี้แน่นอนที่สุดต้องเป็นทอดมันกุ้งโอ้โหจานนู้นน่าทานจังเลยค่ะ
มันกุ้ง อันนี้เป็นเป็ดชวนอร่อยค่ะเป็นอาหารขึ้นชื่ออีกจานหนึ่งของที่นี่ค่ะ
โอ้แล้วใส่เครื่องซะเยอะเชียว
ใช่ค่ะ
และในหม้อนี่อื้อหือหอมหอมแบบว่าเครื่องแบบ
เครื่อง
ต้มตะไคร้อ่าสมุนไพรนะคะเราเน้นอะไรบ้างสำหรับเอ่อร้านของร้านชวนอร่อย
ตะไคร้ข่าตะไคร้ อันดับแรกต้องเป็นคุณภาพของอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ราคาที่ต้องไม่แพงมาก
อืมนะคะและนอกจากจะมีชวนอร่อยที่วังหลังแล้วเนี่ยตอนนี้เปิดอีกสาขาหนึ่งนะคะชวนคุณผู้ชมไปทานดีกว่าค่ะ
ก็เปิดใหม่ค่ะอยู่ตรงตลาดตรงข้ามตลาดเช้าพันนกค่ะ ก็คือจะเห็นง่ายๆเลยติดกับคอนโดที่กำลังสร้างค่ะ
อืม ค่ะก๊าซหุงต้มปอตอทต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับเจ้าของตำนานความอร่อยของเราเรามีของที่ระลึกมอบให้คุณมิวด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนโดยก๊าซหุงต้มปตทคุณภาพเต็มทุกถังพลังที่เป็นหนึ่ง สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ เครื่องปรุงรสไอเชฟ
เอ เจ Set Top Box คมชัด บาดใจคุณ พระเอกตัวจริง
ช่วงทางลัดทางประหยัดกับ อีซูซุ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมแอมพีรวัตรกุลวนันท์วัฒน์นะครับในช่วงทางลัดทางประหยัดกับ อีซูซุครับวันนี้นะฮะเราอยู่แถวถนนพระพลาชัยนะครับอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดนะครับผมซึ่งตลาดแห่งนี้นะฮะเป็นตลาดริมน้ำอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนะครับแต่ว่าเส้นทางลัดเลาะของผมจะใช้เส้นทางไหนคุณผู้ชมตามมาเลยครับ
เส้นทางลัดทางประหยัดในวันนี้จะเป็นการลัดเลาะจากห้าแยกพระพลาชัย เพื่อจะมุ่งหน้าไปยังวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ก่อนอื่นเราจะต้องออกเดินทางจากห้าแยกพระพลาชัย โดยมุ่งหน้าไปทางวรจักร จากนั้นเมื่อถึงแยกวรจักรแล้วให้เราเลี้ยวซ้าย ผ่านคลองถม ผ่านถนนเจริญกรุง ผ่านเยาวราช โดยวิ่งตามทางถนนจักรวรรดิจนไปถึงสะพานพระปกเกล้า จากนั้นให้เราข้ามสะพานพระปกเกล้าและตรงเข้าสู่ถนนประชาธิปก มุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่ และเมื่อเราวิ่งตามทางมาแล้วก่อนถึงวงเวียนใหญ่ เราจะเจอกับซอยสารพี ให้เราเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปออกยังถนนอิสรภาพ และจากนั้นให้เราเลี้ยวซ้ายอีกทีที่ถนนอิสรภาพ และเลี้ยวขวาย้อนกลับเข้าสู่ถนนประชาธิปก จากนั้นเมื่อวิ่งย้อนมาเราจะเจอกับถนนอรุณอมรินทร์ ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอรุณอมรินทร์ จากนั้นวิ่งตามถนนอรุณอมรินทร์มาเรื่อยๆ และให้คอยสังเกตขวามือ เราจะเจอกับวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ก็เป็นอันว่าเรามาถึงยังเป้าหมายแล้วครับ
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับกับเส้นทางลัดเลาะของแอมที่มาจากพลับพลาชัย จนมาถึงวัดกัลยาณมิตรนะครับตรงถนนอรุณอมรินทร์ง่ายสะดวกประหยัดแถมปลอดภัยด้วยใช่ไหมล่ะครับเอาเป็นว่าถึงแล้วเนี่ยได้เวลาตลาดเปิดแล้วครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นตลาดกันตามมาเลยครับ เมี่ยงปลาทูครับ เอาชุดหนึ่งฮะ ข้าวต้มมัดอร่อยที่สุดเลย คุณผู้ชมครับที่เรียกว่าขนมฝรั่งกุลีจีนเนี่ยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยแถวนี้เนี่ยคนโปรตุเกสเยอะนะครับพอเขาเห็นขนมปังอะไรอย่างนี้เขาจะเรียกว่าเป็นขนมฝรั่งครับมีกรอบชาววัง เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบบาทโอ้นี่ฮะคุณผู้ชมผมได้ของฝากติดไม้ติดมือเต็มไปหมดเลยนะครับผมให้นิยามสั้นๆเลยนะครับเที่ยวง่ายช็อปสนุกชิมอร่อยนะครับคุณผู้ชมหาเวลาว่างขับรถคู่ใจของคุณออกมาเที่ยวแบบแอมบ้างดีกว่านะครับที่ชุมชนวัดกัลยาณมิตรนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับแอมหมดเวลาลงแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max X Series
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องแอมนะคะและสำหรับวันนี้เราสองคนก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศ
ขอบคุณน้องมิกก่อนชอบไหมบรรยากาศนี้
ชอบชอบ
เพื่อพี่ผมรักพี่ไงผมก็ต้องพามาแบบในที่ที่พี่ชอบ
พอ พอเราแก่ตัวลงแล้วอยากสูดอากาศแบบอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไร
อย่าใช้คำว่าแก่อย่าใช้คำว่าแก่ เมื่อเราอยู่ในวัยทำงานเรามีงานต้องทำเราต้องมีช่วงเวลาในการพักผ่อน
เราเหนื่อย
อ่าเราอยากได้บรรยากาศบริสุทธิ์
แล้วเราก็เลยอยาก ใช่เขียวๆอะไรแบบเนี้ย
ใช่ไหมครับผมแล้วก็อาหารอร่อยนี่ร้านนี้เลยครับพอร์ตเบลโลนะครับอยู่ในซอยประเสริฐมนูกิจ
ค่ะ
ยี่สิบสอง นั่นเองครับวิ่งเข้ามาตามทางลัดนิดเดียวก็จะมีป้ายบอกถึงเลยเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วอย่าลืมนะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้นะครับทาง
ค่ะ นิดเดียว ค่ะ
Instagram ของรายการเรา Smart Chef ซี เอช ไฟว์ ครับส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์
Do what is right.
ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
Do what to do it, baby. You know it. You have to do what is good for me.